สวัสดีค่ะ Guitar Interhome นะคะ ช่องทางฝากขายบ้านอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทนะคะ ได้ที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ หก ห้า แปด เก้า ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า ค่ะ วันนี้กีตาร์ยืนอยู่อีกหนึ่งทรัพย์นะคะ ที่รับเข้าใหม่นะคะ เป็นอาคารพาณิชย์นะคะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ครัว และอยู่ติดถนน ต้องบอกว่าตรงนี้นะคะ นอกจากติดถนนแล้วฝั่งตรงข้ามก้าวไปแค่ประมาณ สิบเก้า นะคะ เราก็จะถึงเทศบาลตำบล ค่ะ จุดตรงนี้นะคะเป็นทำเลที่ดีเลยทีเดียว นอกจากเอาไว้อยู่อาศัยแล้วนะคะ ยังสามารถทำเป็นร้านอาหารโฮมออฟฟิศหรือทำธุรกิจอื่น ๆ ที่ ท่านต้องการจะประกอบธุรกิจของท่านนะคะ และอย่างเลยค่ะ โซนของด้านขวานะคะในการออกไปนะคะ ตรงนี้เพียงแค่ ห้า นาทีเราก็จะถึงถึงถนนบรมราชชนนีใกล้กับทางด่วนศรีรัตน์แล้วก็ใกล้กับถนนพระรามเจ็ดสะพานพระรามเจ็ดนะคะโซนด้านซ้ายเลยค่ะ ออก นครอินทร์ ออกถนนราชพฤกษ์และที่สำคัญสามารถเดินทางไปยัง ตลาดท่าน้ำนนท์แหล่งของกินอร่อย กันนะคะ ตรงนี้เป็นจุดเชื่อมต่ออีกหนึ่งจุดที่สำคัญเลยนะคะทำเลตรงนี้ ลูกค้าท่านไหนได้ไปแล้ว ต้องถือว่าคุ้มมากนะคะ ราคา สี่ล้านห้าแสนบาท เราไม่ขายนะคะ ในเวลานี้ลูกค้าที่เห็นคลิปแล้วสนใจทำเลในการประกอบธุรกิจแล้ว เราขายเพียงแค่ สี่ ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ต้องบอกว่าถูกมากเป็นทำเลที่สวยด้วยนะคะ วันนี้กีตาร์คัดสรรมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าที่ฝากทรัพย์มากับทางกีตาร์นะคะ อย่าลืมเลยค่ะ ฝากทรัพย์มาแล้วกดเข้า ดับเบิลยู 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 ดอท อินเตอร์โฮม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วคุณจะเห็นทรัพย์ของคุณ บริษัทของเรานะคะ เป็นบริษัทชั้นนำที่ทำการตลาดแบบ ห้า จี ห้า จี ไงคือช่องทางเว็บไซต์ทุกเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับบ้าน ช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อินเตอร์โฮม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช YouTube ไลน์ แอด และ ทุกๆช่องทางเกี่ยวกับโซเชียลเกี่ยวกับบ้านทั้งหมด ที่สำคัญเลยเรายังมีการติดป้าย area นะคะ ไว้ให้ลูกค้าในระยะ หนึ่งถึงสอง กิโล แล้วก็ยังมีทีมงานอีกฝ่ายขายอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะ ในการทำการตลาดขายทรัพย์ให้กับลูกค้าได้ค่อนข้างไว ต้องการฝากทรัพย์ ฝากไว โอนไวนะคะ พบผู้ซื้อไวและปลอดภัยต้อง Guitar Interhome เท่านั้น แล้วพบกันในทรัพย์ต่อไปกับ Guitar Interhome ค่ะ บ๊ายบายค่ะ